4นัดที่เหลือปล่อยจอยได้เลย
ปล่อยจอยได้เลย
ยังไงก็ไม่ตกชั้นแน่นอน
ลงไปเต้นได้เลย
ลงไปเต้นฮะ
ใช่ไม่ต้องเล่นอะไร
เล่น เล่น5คนยังได้ในสนาม เจอใครก็ได้5คน
สบาย
Mr.T FOOTBALL สวัสดีครับ Mr.T FOOTBALL สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ 34 และวันนี้ผมมากับแขกรับเชิญประจำช่องของผมนะครับนั่นคือพี่โดมหมาแดงครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านฮะ
สวัสดี วันนี้ครับพี่โดมหมาแดงก็จะกลับมาวิเคราะห์เกี่ยวกับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ 34 กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับพี่โดม
ครับผม
เมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนก็คือเป็นค่ำคืนวันจันทร์เป็นนัดตกค้างสัปดาห์ที่
33
33 เป็นการพบกันระหว่าง ท็อตแนมสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของ
ท็อตแนม นอตติงแฮมฟอเรสต์
นอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย
เฉือนไปได้
บุก ไปเอาชนะสเปอร์ได้เท่าไหร่ครับพี่โดม
2-1 นำก่อนด้วยนะฮะ
2-1ฮะ
สองลูกเลย
แล้วก็โดนสเปอร์เนี่ยตีไข่แตก
ตีไข่แตกมานาที87
สเปอร์ช่วงนี้ปีนี้ก็ถือว่าฟอร์มแย่เลยนะ แย่ไหม
เหมือนทีมรักผมครับ
ไอ้บอร์นมัธนะฮะพี่ ไม่ใช่นะแมนยูฮะแต่ที่ว่าแมนยูฮะปีนี้สเปอร์กับแมนยูเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่า
แมนยูครับแมนยูแมนยู กอดคอกัน
กอดคอกันดี
รักกันแต้มจะเหมือนกันหลายๆนัดเลย
โอ้โหคือชนะชนะชนะ
แพ้
ส่วนมากจะออกไปทางแพ้ซะเยอะนะครับ
นัดที่แล้วก็แพ้มันแพ้เหมือนกันอีกแล้ว
แพ้อะไรหมายถึงแพ้อะไรฮะ
แพ้วูฟไป
ไอ้ที่ไหนแพ้ที่ไหนฮะผม
โอ้บ้านเราเลยฮะ
บ้านเราฮะโอลด์แทฟฟอร์ดคาบ้านฮะ1-0นะนัดที่แล้วแมนยูนะ
เจอฟรีคิกแบบนั้นใครก็ยอมครับ
โอ้โหโอนาน่าก็โอนาน่าเลยครับผมปกติก็ไม่ดีอยู่แล้วฮะ
ไม่ดีอยู่แล้ว
<laughs> อ่ะไปดูโปรแกรมสัปดาห์ที่ 34 กันเลยนะครับ
34
นัดแรกเนี่ยจะแข่งกันในค่ำคืนวันนี้นะครับสัปดาห์ที่ 34 เวลาตี 2หรือว่าคืนวันอังคารเช้า
เกมวันเช้าวันพุธ
เช้าวันพุธนะครับ
ฮะ
เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 5 ของตารางคะแนนตอนนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าอันดับที่ 7 นะครับแมนซิตี้กับแอสตันเนี่ยนัดแรกแข่งขันกันที่บ้านของแอสตันวิลล่าและก็เป็นแอสตันสามารถเอาชนะมาได้2-1นะครับผมส่วน
แอสตันวิลล่าครับ
Head to Head ของทั้ง 2 ทีมที่เจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับเป็นแมนซิตี้ชนะไป 2 แอสตันวิลล่าชนะ 2 เสมอกัน 1 ครั้งครับ
อืม
ส่วนนัดล่าสุดของแมนซิตี้ก็คือออกไปเยือนเอเวอร์ตันและสามารถเอาชนะ
ชนะมาได้
2-0 ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่าเนี่ยนัดล่าสุด
ฟอร์มโหดเลย
โอ้โหเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลนะโอ้โห4-1ครับนัดล่าสุดของแอสตันวิลล่าตรงนี้ก็ถือว่าตั้ง
เรียกได้ว่าข่มขวัญเลยครับตอนนี้ฟอร์ม
ผม เฮ้ยแรชฟอร์ดนี่ไปอยู่แอสตันวิลล่านี่คือโอเคนะพี่
ย้ายจากแมนยูดีทุกคนครับ
ดีทุกคนนะตอนนี้
ตอนนี้ดีทุกคน
ไอที่อยู่เบติสชื่ออะไรนะแอนโทนีโอ้โหอันตัวนั้นก็
แอนโทนี ก็เล่นดีเพิ่งยิงอีกแล้ว
โอ้แอนโทนีก็เพิ่งยิงอะแรชฟอร์ดก็โอเคครับช่วงนี้
เพิ่งยิงอีกแล้ว เล่นดี
อ่ะตารางคะแนนตรงนี้เป็นยังไงครับพี่โดมสำหรับแมนซิตี้กับแอสตันวิลล่า
ก่อนอื่นเลยครับต้องชี้แจงอันดับตารางคะแนนตอนนี้ก่อนนะฮะ
อืม
ตั๋วไปแชมเปี้ยนลีกปีหน้าเนี่ยอังกฤษได้5 ทีมนะฮะ
อืม ครับผม 5ทีมใช่ไหมพี่
แต่ว่าตอนนี้นะครับอันดับที่3ถึงอันดับที่7เนี่ยค
อืม อืม่
อนข้างจะขบเคี่ยวกันอย่างน่าดูเลยนะฮะโดยอันดับ3ตอนนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์60คะแนนฮะ
60คะแนน
ลูกได้เสียบวก 14
บวก14ก็ถือว่าเยอะค่อนข้างเยอะอยู่นะ14
อันดับ4นิวคาสเซิลฮะ59คะแนน
อืม
ห่างอันดับ3อยู่แต้มเดียว
โอ้โห60กับ59
บวก 18
บวก 18แต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยจะดีกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์
บวกได้เสียใช่
แต่ว่าคะแนนตามหลังคะแนนหนึ่ง
อันดับ5แมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะ
แชมป์เก่า
น้อยลงมาอีกแต้มหนึ่ง 58 คะแนน
นะ ฮะเอาง่ายๆคืออันดับตั้งแต่อันดับที่3ถึงอันดับที่5เนี่ยต่างกันทีมละคะแนน
ทีมละคะแนน
58 59 60
ใช่
อืม
แต่ว่าบวกมากกว่าเขาหน่อย
อ๋อแต่ว่าแมนซิตี้เนี่ยจะยิงเยอะครับบวกถึง 22ลูกโอ้โหก็คือได้เปรียบ
ยิงเยอะ บวก 22 ใช่ ส่วนอันดับ6กับอันดับ7นะฮะแต้มเท่ากัน57คะแนนนะฮะคือเชลซีกับแอสตันวิลล่านะฮะ
อืม กับ โอ้โห
เชลซีบวก18วิลล่าบวกแค่6ฮะ
เท่ากับว่าตอนนี้ตั้งแต่อันดับ3ถึงอันดับที่7เนี่ย
7
คะแนนต่างกันแค่3คะแนนเท่านั้นนะพี่
ใช่บวกลบกันนิดเดียว
คือใครแพ้ใครชนะนี่คือ
มีผลเลย
อันดับเปลี่ยนอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
มีผลเลยฮะมีผลเลย
อันนี้ก็จะเป็นคู่ของแมนซิตี้กับวิลล่าที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนนี้เวลา
ซิตี้กับวิลล่าครับ
2:00 นนะครับ คู่ต่อไปแข่งขันกันในค่ำคืนวันพฤหัสบดี
วันพุธ ใช่คืนวันพุธเช้าวันพฤหัส
ก็คือ คืนวันพุธเช้าวันพฤหัสเวลา 2:00 นครับเป็นการพบกันระหว่าง
ครับ อาร์เซนอลพบคริสตัลพาเลซฮะ
อาร์เซนอลตอนนี้อยู่ที่2ของตารางคะแนนกับคริสตัลอยู่ที่12นะครับอาร์เซนอลนัดนี้ก็ถือว่าเป็นนัดชี้ชะตาเรื่องแชมป์พรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะพี่
ใช่ ยังลุ้นแชมป์ได้อยู่
แต่อะไรฮะ
แต่ห้ามพลาดแม้แต่แมตช์เดียวหมายถึงว่าต้องมีแต้มตลอด
และก็ต้องลุ้น
เสมอก็ไม่ได้นะเสมอ
และก็ต้องลุ้นให้ลิเวอร์พูล
ลุ้นให้ลิเวอร์พูลแพ้เท่านั้น
แพ้ทุกนัดด้วย คือตอนเนี้ย
ห้านัด
ใช่
โอ้
เหลือ5นัดเนี่ยลิเวอร์พูลต้องการอีกแค่3คะแนน
ใช่
ลิเวอร์พูล คว้าอีกแค่3คะแนนคว้าแชมป์ทันทีจบเลยครับไม่ต้องลุ้นอาร์เซนอลทั้งสิ้น
จบเลย อืม
นัดนี้อาร์เซนอลเนี่ยเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซเนี่ยอาร์เซนอลครับห้ามแพ้เสมอได้แต่ว่าก็ไม่ดีครับเพราะว่า
ก็ไม่ดี
ก็ไม่ดีก็คืออย่างน้อยต้องชนะเป็นขั้นต่ำแต่ว่าอาร์เซนอลก็ยังมีลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ
ใช่ เป็นขวัญกำลังใจไว้ก่อน
ที่รอบ8ทีมเนี่ยเอาชนะ
อ๋อโค่น
มาดริดมาได้
เรอัลมาดริดไปได้
อาร์เซนอลถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ฟอร์มดีนะปีนี้ ขนาดไม่มีกองหน้านะ
ก็จริงนะพี่ไม่มีกองหน้าไอ้นี่ไหมไอ้นะลาฮิมสเตอร์ลิงไงกองหน้า
อืม ก็เด็กเก่าคุณนะ
อ๋อ ลาฮิมสเตอร์
หายไปแล้ว
ลิงกองหน้าไร้ประโยชน์นะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้อาร์เซนอลกับคริสตัลเนี่ย head to head ของทั้งสองทีม5นัดล่าสุดที่เจอกันมานะครับทุกรายการเน้นย้ำว่าทุกรายการอาร์เซนอลไม่เคยแพ้คริสตัลพาเลซเลยแม้แต่นัดเดียวสามารถเอาชนะได้ทุกครั้งที่เจอกับคริสตัลนะครับ5นัดล่าสุดเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลเนี่ยนัดล่าสุดออกไปเยือนอิปสวิชทาวน์แล้วก็สามารถบุกไปเอาชนะมาได้
4-0
4-0 ส่วนคริสตัลพาเลซนะครับนัดล่าสุด
เสมอ
เปิดบ้านเจอกับ
เสมอบอลมัดไป 0-0ฮะ
บอร์นมัธ 0-0นะ ตอนนี้คริสตัลพาเลซเนี่ยแทบจะไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วทั้งสิ้นนะครับ ก็คือเป็นทีมกลางตารางนั่นเอง
กลางตาราง
ก็คืออยู่เสมอตัวนะไม่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้น หรือว่าไม่ได้ดิ้นรนที่จะ
อืม แล้วก็ไม่ได้ลุ้นถ้วยใดด้วย
แล้วก็คือไม่ได้ลุ้นโควต้าที่จะไปในศึกบอลยุโรปทั้งสิ้นนะ
อืม
แต่อาร์เซนอลเนี่ยก็คือแทบจะหมดลุ้นแล้วก็ว่าได้นะอาร์เซนอล
อืมอืม
สำหรับถ้วยพรีเมียร์ลีกครับก็น่าจะไปเน้นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเสียมากกว่าอันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันประจำค่ำคืนวันพุธเช้าวันพฤหัสเวลาตี
อืม
2อาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซ ส่วนวันเสาร์ที่ 26 เมษายนนะครับจะมีการแข่งขันทั้งหมด
วันเสาร์
5 คู่
ห้าคู่
คู่แรกเนี่ยจะแข่งขันกันตอน 6 โมงครึ่ง
6 โมงครึ่งฮะ
เป็นการพบกันระหว่างเชลซี
เชลซีเจอกับเอเวอร์ตันครับผม
คู่นี้ก็คือน่าดูพอสมควรนะ
เพราะว่าเชลซียังเป็นคนลุ้น ห้าอันดับแรกอยู่
อ๋อเชลซีตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 นะฮะเชลซีอันดับที่
เชลซียัง ครับ
6 กับเอเวอร์ตันเนี่ยอันดับ 13 เอเวอร์ตันทีมเยือนเนี่ยตอนนี้ก็คือน่าจะหนีโซนตกชั้นเรียบร้อยแล้ว
น่าจะรอดแล้ว
รอดแน่นอนผมว่ารอดแน่นอนส่วนเชลซีเนี่ยยังก็ต้องเอากับ
อืม ต้องเอาไว้ได้
ต่อให้ได้ฮะ
ต้องเอาไว้ได้
เพื่อจะเขาเรียกอะไรลุ้น
ลุ้นให้ตัวเองไปแชมเปี้ยนลีกปีหน้า
ไปยูฟ่า ถูกต้องครับพี่เชลซีกับเอเวอร์ตันนะครับ head to head 5 นัดล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสูสีดูดีคู่ขี้กันมากเลยฮะ เสมอกันไป 2 ครั้งเชลซีเนี่ยชนะไป 2 ครั้งแล้วก็เป็นเอเวอร์ตันชนะไป 1 ครั้งนะครับ
แต่ล่าสุดเสมอกัน0-0บ้านเอเวอร์ตัน
นัดล่าสุดบ้านเอเวอร์ตันเสมอกัน 0-0 ส่วน
กินกันไม่ลง
เชลซีนะครับนัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย
ชนะฟูแล่ม
ออกไปเยือนฟูแล่มแล้วก็สามารถเอาชนะได้2-1และได้ประตูชัยเนี่ยช่วงก่อนจะหมด
90กว่า
ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเกือบจะหมดเวลาอยู่แล้วครับ
เนโต้ยิงสวยมาก
ส่วนทางด้านเอเวอร์ตันนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนซิตี้ฮะ
แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-2ครับ
เอเวอร์ตันปีนี้ก็ถือว่าน่าจะรอดตกชั้น
ก็ประคองตัวได้
ประคองตัวเกือบจะตกชั้นนะแรกๆอ่ะ
เดวิดมอย เดวิดมอยทำดี
เดวิดมอย
แรกๆก็แย่อยู่พอเปลี่ยนเดวิดมอยกลับมาก็ประคองตัวได้
โอเคครับเอเวอร์ตันครับช่วงหลังๆมาหลายปีมาเนี่ย 2-3 ปีเนี่ยก็เริ่มจะไม่ค่อยดีนะเอเวอร์ตัน
อืม ไม่ค่อยดี
คู่ต่อไป 3 ทุ่มครับเป็นนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของอิปสวิชทาวน์นะครับนิวคาสเซิลเนี่ยที่
อืม
4 กับอิปสวิชทาวน์ที่ 18 คู่นี้เนี่ยยิ่งน่าสนใจฮะ
ครับ ใช่ครับ นอกจากนิวคาสเซิลที่กำลังลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนะครับ
ครับพี่
อิปสวิชทาวน์เองก็ยังคงมีลุ้นหนีตกชั้นอยู่อิปสวิชอยู่อันดับ 18 นะฮะตอนนี้มี 21 คะแนนห่างอันดับ 17 เวสต์แฮมอยู่ 15 แต้ม เหลือ 5 นัด ก็เหตุการณ์คล้ายกับแชมป์เลย
เออ
ก็คือ
ห้ามแพ้
ห้ามแพ้เวสต์แฮมถ้าเกิดได้แต้มก็จบเลยเหมือนกัน
อ๋อก็เอางี้เอาง่ายๆสรุปก็คืออิปสวิชทาวน์ตัวเนี้ยต้องชนะทุกนัดที่เหลือ
ต้องชนะที่เหลือ
และลุ้นให้เวสต์แฮมเนี่ยแพ้ทุกนัดที่เหลือโอ้โหแม่งโคตรตะละยากฮะ
แพ้ ใช่ พอกัน พอกันพอกัน
ทั้ง
สภาพทีมก็ ตัวเจ็บก็เยอะอยู่
เออ สำหรับอิปสวิชทาวน์ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยก็ถือว่าต้องลุ้นพื้นที่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ใช่ไหมพี่โดมตอนนี้อยู่ที่อะไร
ใช่ จัดเต็มแน่
อยู่ที่
อันดับ 4 59 แต้ม
4 บวกอยู่
บวก 18
ก็ยังมีลุ้นครับนิวคาสเซิลนัดนี้ผมว่านิวคาสเซิลน่าจะจัดเต็มจัดหนัก
มีลุ้นมีลุ้น น่าจะบดเพราะเขาไม่เหลือถ้วยไหนแล้วนี่
ก็แต่ก็ได้แชมป์คาราบาวครับไปแล้ว
ใช่
ปีนี้สำหรับนิวคาสเซิล
แต่ว่าแชมเปี้ยนลีกสำคัญกว่า
ก็ยังอยากได้โควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ครับ
อืม ใช่ ใช่
ไปดู head to head ของทั้ง 2 ทีมที่เจอกันมานะครับอิปสวิชทาวน์กับนิวคาสเซิล5นัดล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยเป็นนิวคาสเซิลสามารถเอาชนะได้ 3 นัดนะครับอิปสวิชทาวน์ชนะ 1 และก็เสมอกันไป 1 นัด นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยออกไปเยือนแอสตันนะฮะโดนแอสตัน
นั่นฮะแพ้
อัดตูดมาฮะ 4-1ฮะโอ้โห
แพ้ไป 4-1นี่
เละเทะนะฮะ
แพ้ช่วงท้าย
โอ้โห
ยิงรัวเลย
ยิงรัวเลยครับส่วนผ้มาเยือน
โอ้โหู อิปสวิชก็เพิ่งจะไปแพ้อาร์เซนอล
อิปสวิชทาวน์นัดล่าสุด 0
4-4ลูกเหมือนกัน
แต่ว่าแพ้ในบ้านตัวเองนะ
แพ้ในบ้านตัวเอง
อิปสวิชทาวน์นะครับ 0-4นะ
กิน โดนกันคนละสี่มา
โอ้โหทั้งคู่ฮะ โดนฝั่งละ4ฮะนัดนี้มาดูกันว่าใครจะยิงไกลเลยครับเพราะว่า
แล้วล่าสุดที่เจอกันนิวก็ยิงไปอิปสวิชไปสี่เหมือนกัน
โอ้โหเฮ้ย4-4-4วันนี้อาจจะ4ได้นะ
4-4-4
นิวคาสเซิล 4-0 วันนี้
อืม
มีโอกาสเป็นไปได้ฮะคู่นี้ก็น่าสนใจนะครับนิวคาสเซิลกับอิปสวิชทาวน์
ครับ คู่นี้น่าสนใจมาก
คู่ต่อไป 3 ทุ่มครับเป็นการพบกันระหว่างวูฟแฮมตันเปิดบ้านรับการเยือนของจิ้งจอกสยาม
เลส เลสเตอร์ซิตี้ครับ
เลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้เป็นไงพี่
วูฟอยู่อันดับ15ฮะเลสเตอร์อยู่อันดับ19ซึ่ง วูฟไม่มีลุ้นแชมป์แล้วนะฮะแล้วก็รอดตกชั้นไปแล้วส่วนเลสเตอร์ตกชั้นไปเรียบร้อยแล้วเป็นที่น่าเสียใจของชาวสยามเรานะฮะ
เลสเตอร์ เลสเตอร์ เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเพิ่งขึ้นชั้นจากแชมเปี้ยนชิพมาเมื่อปีที่แล้วมาเล่นปีนี้
ใช่ ปีนี้
ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
เหนื่อยหน่อย
และก็ตกชั้นกลับไปอีกฮะโอ้โห
ใช่เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย
ก็คือคู่นี้
ขุมกำลังก็ยังไม่พร้อมเนาะ
ใช่ไหมพี่ผมว่าเจมี่วาร์ดี้เนี่ยตอนนี้
ใช้คำนี้ดีกว่า ก็แบกทีม
แบกไม่ไหวแล้วคืออายุเยอะแล้ว
แบกไม่ไหวเหมือนกัน 37 38ปีแล้วฮะ
คืออายุแกเนี่ยเยอะมันไม่เหมือนสมัยตอนที่แกติดทีมชาติอังกฤษตอนที่
โหยุคนั้นโหดมากนะยุคที่ได้แชมป์อ่ะโอ้โหยุคนั้น
เลสเตอร์ได้แชมป์เนี่ย ถ้า วาร์ดี้ยังฟิตๆประมาณนั้นนะผมว่าน่าจะแบกทีมได้มากกว่านี้ฮะ
อืม ได้ได้
ไปดูคู่ต่อไปครับเวลา 3 ทุ่มเหมือนกันนะครับเป็นการพบกันระหว่างไบรตันอันดับที่10เปิดบ้านรับการเยือนของขุนค้อนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้เป็นไงพี่
อย่างว่าเวสต์แฮม ก็ยังคงลุ้นหนีตกชั้นนะฮะตามทฤษฎีตามสถิติที่บอกมาแต่
ครับแต่
ถ้าเกิดได้แต้มแม้แต่แต้มเดียวก็รอดเลย
แต้มเดียวเท่านั้น โอ้โหเป็น
ซึ่งก็ว่าอีกสี่นัดที่เหลือก็จะสบาย อ่า
เอาง่ายถ้านัดเนี้ยแค่มีแต้ม4นัดที่เหลือปล่อยจอยได้เลย
ปล่อยจอยได้เลย
ยังไงก็ไม่ตกชั้นแน่นอน
ลงไปเต้นได้เลย
ลงไปเต้นฮะ
ได้ไม่ต้องเล่นอะไร
เล่น เล่น5คนยังได้ในสนาม เจอใครก็ได้5คน
สบายใช่
เจอใครก็ได้แพ้
ตีลังกา
89-0 ตีลังกาเล่นก็ไม่ตกชั้น
ใช่ไม่ตกชั้น
โอ้โหก็เพราะว่าแต้มขาดจากอิปสวิชทาวน์แน่นอนนะถ้านัดนี้เวสต์แฮมมีแต้มส่วนเจ้าบ้าน
ขาดไปแล้วขาดไปแล้ว อีกตั้ง 15แต้ม
อย่างไบรตันเนี่ยก็ไม่ได้มีลุ้น
ไม่มีลุ้นอะไร
ก็คือ
เล่นเอาศักดิ์ศรี
เอาศักดิ์ศรีทั้งคู่ฮะเดี๋ยวเราไปดู head to head ของทั้ง2ทีมที่เจอกันมาบ้างนะครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันมานะครับผมเป็นเจ้าบ้านอย่างไบรตันเนี่ยชนะไป2
อืม
ผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมก็ชนะ 2 เสมอกันไป 1 ครั้งถือว่าสูสีฮะสถิติ
สูสีคู่นี้สูสี
5 นัดล่าสุดถือว่าสูสีครับนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างไบรตันครับออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดผึ้งน้อยครับแล้วก็แพ้มา4-2
อืม อืม
ส่วนผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมนะครับผมนัดล่าสุดเปิดบ้านพบกับทีมที่ตกชั้นไปแล้วอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับแล้วก็เสมอกันมา
ครับ หนึ่ง
1-1 คู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะ
น่าดู
เพราะว่าเวสต์แฮมขอแค่แต้มเดียว
ใช่
ก็จะลุ้นรอด
รอดตกชั้นเลยสบาย
ตกชั้นทันทีแล้วแข่งพร้อมกับอิปสวิชทาวน์ด้วยคู่นี้
อืม
โอ้โหแล้วน่าจะต้องดูทั้ง2จอเลยทั้งอิปสวิชทาวน์ทั้งเวสต์แฮมฮะว่าใครจะตกชั้น
ใช่ใช่ วันเสาร์นี้ดูห้าจอเลยฮะ
โอ้ โหพี่
มีผลหมด
มีจอเยอะนะที่บ้าน คู่ต่อไปครับ 3 ทุ่มเป็นคู่สุดท้ายประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 26 เมษายนครับเป็นการพบกันระหว่างเซาท์แฮมป์ตันที่สุดท้ายของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้และก็ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยเปิดบ้านรับการเยือนของเจ้าสัวน้อยฟูลแลมอันดับที่ 9 นะครับ
ครับ
คู่นี้ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะพี่เพราะว่าเซาเนี่ยตกชั้นไปแล้ว
ไม่มีอะไร ใช่
ส่วนฟูลแลมเนี่ยอยู่ที่ 9ก็
ยอมรับเลยว่าเซาตอนนี้ลุ้นขายนักเตะอย่างเดียว
โอ้โหจะมีขายได้เหรอพี่อ๋อมันมีตัวหนึ่งกองกลางของมันอะ
โอ้เยอะเยอะตอนนี้เยอะ ไทเลอร์ดิบบิ้ง
ไอ้ลิฟวิ่งอะไรเนี่ยที่ว่าทีมใหญ่จ้องมองอยู่นะ
ดิบบิ้ง ใช่ใช่
Head to Head ของทั้ง2ทีมนะที่เจอกันมา 5 นัดล่าสุดโอ้โหก็ถือว่าสถิติเนี่ยแย่กันพอสมควรเลยนะครับผม
แย่ ฟูแลมปีนี้ก็กระท่อนกระแท่นแต่คะแนนดีอยู่
โอ้โห อย่าฟูลแลมกับเซาท์แฮมป์ตัน 5 นัดล่าสุดที่เจอกันมาเป็นฟูลแลมชนะไป 2 เสมอกัน 2 ครั้งและเซาท์แฮมป์ตันชนะไป
อืม
1 ครั้งนะครับผมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างเซาเนี่ยออกไปเยือนเวสต์แฮมและเสมอมา1-1ส่วนผู้มาเยือนอย่างฟูลแลมนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเชลซีไป1-2 อันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 26 เมษายน วันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนเนี่ยจะมีการแข่งขันทั้งหมด 2 คู่นะครับคู่แรก
ครับ
2 ทุ่มเป็นการพบกันระหว่าง
บอร์นมัธเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งไม่มีลุ้นทั้งสองทีม
เพราะว่าบอร์นมัธอยู่ที่
อ่า
8 คะแนนเนี่ยห่างจากพื้นที่ยูฟ่าเนี่ย
ที่แปด ก็รอดแล้ว
เยอะอยู่พอสมควร
ครับ
ส่วนแมนยูเนี่ย ก็รอด
อันดับ 14
ตกชั้นแน่นอนนะ
รอดแล้ว
รอดแน่นอน
นักเตะเต้นแรปแล้วตอนนี้ไม่เอาอะไรแล้ว
โอ้โห ไม่เอาหาโซกเด็กลงไป
ส่งเด็กลงไป
<laughs> อันนี้คือเก็บตัวไปเล่นในศึกยูฟ่ารอบรองตอนนี้นะครับแมนยูเนี่ย
เก็บตัว ใช่ เผลอๆแมนซีไม่ได้ไปขำนะปีนี้
ไม่แน่นะถ้าเกิดแมนยูไม่ได้แชมป์ยูโรป้า
ไม่แน่ไม่แน่ ใช่ ถ้าอันดับยังคงอยู่แบบเนี้ย
ไม่
แมนซีเชลซีนะ
ถูก
ที่มีสิทธิ์ไม่ได้ไป
ถ้าเกิดแมนยูนะไปได้แชมป์ยูโรป้าแล้วไอ้อันดับที่
เออ
5 เนี่ย
อืม
โควต้าสุดท้ายเนี่ยที่จะไปเล่นศึกยูฟ่าเนี่ยเป็นแมนซีเนี่ยโอ้โห
อืมขำนะ
ขำดีครับ
ขำนะ
แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ของแท้อันเนี้ย
ใช่
อันนี้นะ
แบบศึกแบบ
อันนี้น่าสนใจน่าสนใจ Head to Head ของทั้งสองทีมนะครับ
อืม
บอร์นมัธกับแมนยู5นัดล่าสุดที่เจอกันมาโอ้โหเป็นเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธเนี่ยสามารถเอาชนะได้2ครั้ง
อืม
แมนยูสามารถชนะ2ครั้งเสมอกันไป1นัดนะครับนัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธนะครับก็คือออกไปเยือนคริสตัลพาเลซเสมอมา0-0
ครับ
ส่วนผู้มาเยือนอย่างแมนยูเนี่ยนัดล่าสุดเป็นไงฮะอธิบายดีครับแฟนแมนยู
แมนยูตั้งใจเล่นแล้วครับล่าสุด ฮะแต่ว่า ด้วย
เป็นไงพี่
มีภารกิจที่สำคัญรออยู่ ต้องพัก
เก็บขยะ ไม่ใช่ฮะ
ต้องพัก ต้องพักตัว
พักตัว
พาไปนอนกันหมดเลย
พาไปเนาะวันนั้นเลยส่งเด็กลงหมดเลย
ส่งเด็กลงไป
เจอวุบเผาคาบ้าน
ใช่
ไอโอลด์แทฟฟอร์ดอะไรสปายไอรีสอร์ทเลย
โอ้โห
1-0นะวันนั้นแมนยู
ใครมาก็ได้ครับตอนนี้
โอ้โหแมนยูก็คือน่าจะปล่อยจอยลงแล้ว
พร้อมจะส่งเด็ก น่าจะปล่อยจอยแต่ว่าก็คงรักษาศักดิ์ศรีอยู่ส่งตัวจริงลงบางส่วน
ฟังก่อนนะพี่อย่าพูดว่ารักษาศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีไม่เหลือแล้วตอนนี้อันดับที่14ไม่เหลืออะไรจะให้มีศักดิ์ศรีแล้วโอ้โหอ่ะไปดูคู่ต่อไปเลยดีกว่าครับคู่สุดท้าย
คู่นี้ไฮไลท์
ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์
ไฮไลท์ของวันของสัปดาห์นี้เลย ยังไงก็ต้องดู
4 ทุ่มครึ่งเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ
โอ้โหลิเวอร์พูลตอนนี้นะทีมนักของผมเนี่ย ขอแค่3คะแนนขอแค่ชนะสเปอร์ 1-0 2-0 3-0 5-0
อืม สะดุดเข้าก็ได้ไม่ต้องรูปเกมสวย
ใช่ขอแค่ชนะพอฮะ
อืม
ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยที่20ทันทีครับหาก
ทันที บ้านตัวเองด้วย
ชนะสเปอร์โอ้โห
อืม
มันจะเป็นอะไรที่ perfect มากครับ
ใช่
แข่งแน่ที่แอนฟิลด์
อือหือ
เจอกับสเปอร์สัตว์ปีกด้วยกัน
อือหือ
สามารถเอาชนะได้ 5-0
นี่ฟุตบอลหรือไก่ชนครับเนี่ย
เป็นฟุตบอลนะ
หงส์เจอไก่
ลิเวอร์พูล หงเจอไก่นะไม่ใช่ไก่เจอไก่ฮะไม่ใช่สนามไก่ชนนะอันนี้จะเป็นหงเจอไก่ฮะ
เหรอ อ๋อ ได้ได้ได้
แข่งขันที่แอนฟิลด์
ครับผม
ชนะ 5-0 ไม่มีชนะ
ไม่มีตัวเจ็บทั้งคู่
5-0
หวังว่าสเปอร์คงจะแบบทุ่มสุดกำลัง
จะขอให้ทุ่มเถอะลิเวอร์พูลชนะ 5-0 นั้นเนี่ย ฟันธงฮะ
ห่างกัน
ห่างกัน15 อันดับ
โอ้
อันดับที่1กับอันดับที่16ลิเวอร์พูลเนี่ยผมเชื่อผมไหมอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย ชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอน
เอาจริง ใช่
ซาร่าเนี่ยลง
ชุดใหญ่ตั้งแต่ผู้เล่นยันคนเก็บบอล
คนเก็บบอลเด็กเก็บบอลนี่ใช้U19มาเก็บเลย
โอ้โห
เตรียมต่อเลยให้มาดูเกมปีหน้าว่าจะดันขึ้นชุดใหญ่ไง
โอ้โห โอเค
คือกะว่าถล่มสเปอร์แน่นอน
อืมกะว่าเอาจริง
เอาจริงแน่นอนนะไปดู head to head
โอ้ยข่าวดีเขาเยอะต่อสัญญากันหมดแล้ว
ใช่ฮะซาร่าฟานไดต่อสัญญาเหลือคนเดียวตอนนี้
เทน
เทนฮะกำลังลุ้นอยู่ครับล่าสุดครับฟานไดออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าขนาดผู้เล่นในทีมเพื่อนร่วมทีมเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงกับเทนฮะ
อืม เขาบอกว่าภาษากายเทนหลุดอมยิ้มเหมือนจะต่อ
อมยิ้ม
หลุดอมยิ้มที่ข่าว
หลุดอมยิ้มอ่ะ
หลุดอมยิ้มตอนในแมตช์ที่ยิงล่าสุด
ก็คือ อ๋อ เออเป็นไปได้นะพี่นะ
อืม
อาจจะต่อสัญญา
เขาบอกภาษากายนะภาษากายที่นักวิเคราะห์ก็วิเคราะห์มา
ถ้าผมเป็นเจ้าของทีมหรือว่าเป็นบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลนะถ้าเทนต่อสัญญาเนี่ยปีหน้าผมให้เทนเนี่ยเป็นกัปตันทีมเลย
ใช่เขาบอกอย่างนั้นกัน
ผมให้เป็นกัปตันทีมเลย ฟันไดเพราะต่ออีกแค่2ปีเนี่ยผมจะยอมเสียสละปลอกแขนให้กับรุ่นน้องอย่างเทนเลยเป็นกัปตันทีมคุณคือ legend ของลิเวอร์พูลเลยตอนนี้ถ้าคุณต่อสัญญาอีก5ปีค
อืม อืม อืมุ
ณจะเหมือนเจอราร์ดแน่นอนครับ
เด็กปั้นเลย
อ่ะไปดู head to head ของทั้ง2ทีมที่เจอกันมาครับ5นัดล่าสุด เน้นย้ำว่าทุกรายการนะครับ5นัดล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะได้ถึง3นัดนะครับ
ครับผม
สเปอร์ชนะไป2นัด เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนัดล่าสุดออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้และก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้1-0ได้ประตูชัยจากเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างสเปอร์เนี่ยนัดล่าสุด
ครับ
ก็คือเปิดบ้านแพ้กับฟอเรสต์ไป
1-2
1-2ส่วนลิเวอร์พูลตัวนี้ก็คืออย่างที่พี่โดมบอก ขอแค
ลอยลำ
่3แต้มจาก5นัด
ใช่
จะชูถ้วยทันทีฮะ
เสมอ3นัดในห้านี้ก็จบ
ใช่ ใช่แข่ง5นัดเสมอไป3 โอ้ก็ได้แชมป์
อืมแต่ชนะเร็วบอลไม่น่าดูเนาะแพ้ดีกว่า
ฮะ เฮ้ย ให้มันชนะไปจะจบไวๆ
โอ้ย
มันจะได้จบไวๆฮะ
เดี๋ยวพรีเมียร์ลีกไม่น่าดู
เฮ้ยไม่เป็นไรที่วันนี้ปีนี้แมนยูไม่น่าดูหรอกพี่ไปรอดูปีหน้าเลยแมนยูอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมประจำวันอาทิตย์ที่27เมษายน
นะ
นัดสุดท้ายคู่สุดท้ายของสัปดาห์ที่34จะแข่งขันกันในวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคมเอาง่ายก็จะเป็น
สัปดาห์ที่สี่ วันศุกร์วันศุกร์ เหมือนนัดตกค้างนั่นแหละ
คืนวันพฤหัส
คือวันพฤหัส
หรือว่าเช้าวันศุกร์
ฟอเรส
ตี 1:30เป็นการพบกันระหว่าง
ฟอเรสเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับ
ฟอเรสต์อันดับที่3กับเบรนท์ฟอร์ดอันดับที่11
เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่า หลังจากเตะ
ครับ
วันอาทิตย์ไปแล้วเนี่ยอันดับจะขยับยังไงบ้าง
อืม อืม
ทีนี้ฟอเรสน่าจะมีไฟลนก้น
ครับ อ่าฟอเรสต์
อ่ ฟอเรสน่าจะมีแรงบันดาลใจ
เอาง่ายๆตอนเนี้ย
แข่งเช้ากว่าใครเพื่อน
ฟอเรสต์ตอนนี้อยู่ที่3แต่ว่าแข่งช้ากับพวกส่วนอันดับที่4
ใช่ ใช่
5 6 7เนี่ยแข่งก่อน
แข่งก่อน
ถ้าไอ้ตั้งแต่อันดับที่4ถึงอันดับที่7เนี่ยมีผลแพ้ชนะเนี่ย
ถ้าเขาขยับถ้าเขาขยับกัน
สมมุติว่านิวคาสเซิลชนะ กับนิวคาสเซิลมันเจออิปสวิชทาวน์ใช่ไหม
อืม
ผมว่ามีโอกาสชนะสูงถ้ามันชนะเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยจะแซงฟอเรสต์ทันที
ใช่
ถูกไหม
แต่พรีเมียร์ลีกนะลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้
อ้าวก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าอย่างแมนยูปีนี้ยังอยู่อันดับที่14ได้เลยนะอะไรก็ไม่แน่นะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าปกติก็จะลุ้นแชมป์ปีนี้ก็ลุ้นตกชั้นนะแมนยูอ่ะขอรอนิดนึงอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ไปดู Head to Head ของ Nottingham Forest กับ Brentford
ครับ
5 นัดล่าสุดที่เจอกันมาโอ้โหก็บอกว่าสูสีอีกแล้วฮะสูสีอีกแล้วNottingham
สูสี
Forest เจ้าบ้านนะครับผมสามารถเอาชนะ Brentford ได้แค่นัดเดียวเท่านั้นโอ้โห แล้วก็เสมอไป2
เหนียวเหนียวเหนียว
แพ้ไป2 ถือว่าสถิติเนี่ยน่ากลัวนะ
อืม น่ากลัว
ไอ้ Nottingham Forest กับ Brentford เนี่ยน่าจะแพ้ทางกันพอสมควรครับ Forest น่าจะแพ้ทาง Brentford นะ
ให้ความรู้สึกเหมือนคนถึกชนคนถึก
อืม อ่า
อ่า เพราะว่าฟอเรสเป็นบอลพละกำลัง
อ่าฮะ
ตัวเทคนิคไม่เยอะแต่พละกำลังดีฟิต จังหวะดี
อันนี้ฟอเรสนะ
แนวนั้น
ส่วนเบนฟอร์ดเนี่ยอีกหน้าคู่มันก็น่ากลัวนะเอ็มอะไร
เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย คือใช้เทคนิคฉาบฉวย ส่วนใหญ่จะได้ประตูต้นเกม
ก็
บ่อยๆ
เบนฟอร์ด
นาแบบไม่ถึง1 นาทีชอบได้ประตูฮะเบรนท์ฟอร์ดปีนี้ หลายลูกฮะหลายลูก
ผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดนะฮะอะไรนะเอ็มมูโบเอ็มโบอะไรเอ็มโบกับวิซ่า
เอ็มเมมโบ โยฮันวิซ่า
ไอสองตัวนี้นี่คือจี๊ดพอสมควรนะ
ใช่ใช่ปีหน้าย้ายแน่
ผมว่าน่าจะย้ายนะไอสองตัวนี้ ถือว่าทำสกอร์ให้กับเบรนท์ฟอร์ดได้บ่อยครั้ง
ลิเวอร์พูลก็จะเอามาแทนโมซาลาห์ทีแรก
เออดีโมต่อสัญญาไปเออก็โชค
ต่อไปแล้วแต่ก็ต้องมีตัว
เอาไว้สำรอง
โจต้าก็จะต่อ
โจต้านะ
อืม
เออแต่ทีแรกเหมือนจะขายแล้วมัน
เขาให้รางวัลบอกว่าเป็น
อ๋อ
มีสายเลือดลิเวอร์พูลที่แท้จริง
เออ
อืมถึงจะมาทีหลังก็เถอะ
ผม ก็ถือว่าน่าสนใจครับสำหรับ
น่าชื่นชมน่าชื่นชมลิเวอร์พูลไม่ทิ้งคนลิเวอร์พูลไม่ทิ้งคน
เดียโก้โจต้า
อืมข่าวดีข่าวดีครับ
อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่
34
34 แล้วก็จะเหลืออีกไม่กี่นัดก็จะจบ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็จะตัดสินหลายๆอย่างเลยก็ว่าได้นะ
เป็นสัปดาห์สำคัญจริงๆแชมป์
ทั้งตัดสินแชมป์ ตัดสินตกชั้น
ตกชั้น
แล้วก็เผลอจะตัดสิน
พื้นที่แชมเปี้ยนลีก
นี่โอ้โหถือว่า
อ่า
สัปดาห์ที่34เนี่ยมีผล
หลายคู่
ต่อการลุ้นหลายๆอย่างมากๆฮะทั้งแชมป์ทั้งตกชั้นทั้งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฮะ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมสัปดาห์ที่34นะครับหากเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างหรือว่า มีความคิดเห็นว่าคู่นี้ใครจะชนะคู่นี้ใครจะ
ทายผลกันเล่นๆได้
ลองทายผลกันมาลองคอมเมนต์กันมาเล่นๆได้
คอมเมนต์กันมาได้ฮะ
หรือว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์นัดนี้หรือเปล่า
หรือใครจากจะ มีความคิดเห็นต่อแมนยูก็เม้นต์มาได้นะฮะ
แต่ว่าเม้นเบาๆนะเบาๆเดี๋ยวพี่ผมเจ็บครับแมนยูฮะไม่ต้องเม้นแรงฮะเม้นเบาๆฮะ
ด่าได้แต่น่ารัก
ด่าได้
ด่าได้แต่ขอน่ารักอ่า
ด่าได้แต่ขอน่ารักนิดนึงนะเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด
คอมเมนต์มาได้คอมเมนต์มาได้
Subscribe ให้กับช่อง Mr.T FOOTBALL ด้วยนะครับวันนี้ผม Mr.T FOOTBALL กับพี่โดมหมาแดงขอลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับผม
ดีครับ
สวัสดีครับ